คลิปนี้จะพามาแกะกล่องลำโพงที่หลาย ๆ คนเนี่ยบอกว่าเป็นลำโพงหลักพันที่คุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับหลักหมื่นเลย และนี่คือ Edifier MR4 นะครับ เป็นลำโพงตั้งโต๊ะที่ใช้ได้ทั้งดูหนังฟังเพลง หรือใช้ทำงานจริงจังได้เลย วัสดุทำมาจากไม้แท้ MDF นะครับ แข็งแรงและช่วยซับแรงกระแทกทำให้ได้เสียงที่แน่น ดีไซน์ภายนอกเนี่ยดูดีมาก ๆ เลย เข้ากันได้กับทุก mood ทุกโทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทนหรูหราหรือว่าโทนมินิมอลกำลังขับรวมกัน 2 ตัวเนี่ยอยู่ที่ 42 วัตต์เลย ด้านล่างจะเป็นวูฟเฟอร์ขนาด 4 นิ้วนะครับสำหรับให้เสียงกลางและเสียงต่ำและพ่วงมาด้วย tweeter ใยผ้าขนาด 1 นิ้ว ที่จะให้ย่านเสียงสูง พูดง่ายๆ คือรองรับทุกย่านเสียงนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นสูงกลางต่ำ และเขายังออกแบบเสียงมาให้เน้นรายละเอียดเสียงให้เหมือนกับต้นฉบับที่สุดเลย
เต้นรำกับฉันก็อย่าเพิ่งรีบเข้านอนต่อช่วงเวลาให้นานกว่า
ด้านหน้าเขาจะมีปุ่ม knob มาให้นะครับ เอาไว้สำหรับปรับ volume ซึ่งถ้าเรากดลงไปมันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะ สีแดงคือ monitor mode สำหรับงานตัดต่อหรืองานที่ใช้เสียงแบบจริงจังเลย สีเขียวคือ music mode สำหรับดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมนะครับ ถ้ากดค้างไว้เนี่ยก็จะเป็นการเปิดปิด มาในส่วนของด้านหลังนะครับจะมีปุ่มให้ปรับเสียงเบสเสียงแหลมเผื่อใครที่อยากได้เบสหนักๆเนี่ยก็มาปรับตรงนี้ได้เลย ต่อไปก็เป็นช่อง RCA นะครับสำหรับต่อรับเสียงจากซอสต่างๆ ช่องสุดท้ายเนี่ยเป็น TRS สำหรับต่อเข้ากับมิกเซอร์หรืออุปกรณ์เสียงระดับสูงในสตูดิโอเป็นลำโพงที่ตอนเปิดตัวมาเนี่ยกระแสเนี่ยดีมากๆเลย แต่ผมเพิ่งได้มีโอกาสใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆ ทั้งดีไซน์ที่เอามาจัดโต๊ะคอมก็สวย และการใช้งานที่ตอบโจทย์ทั้งทำงานและเล่นเกมเลย เป็นตัวเริ่มต้นที่แนะนำมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับพิกัดอยู่ที่เดิมเลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วแล้วมาเจอกันใหม่ Have a good day people.